คนที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 1 3 5 และ 7 ฟังอีกครั้งนะ คนที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน 1 3 5 และ 7 หรือคนที่มีวันเกิดวันที่ 1 3 5 7 11 13 15 17 และ 31 ฟังทางนี้ 21 พฤษภาคม 2567 เวลา 14:24 นาทีดาวศุกร์ย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภจะส่งผลให้ดวงชะตาของคนที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายดังที่กล่าวมา 1 3 5 7 และคนที่เกิดในวันที่ 1 3 5 7 11 13 15 17 และ 31 เสน่ห์แรงสมหวังทั้งงานและเงิน และความรักด้วย <laughs> นะเสน่ห์แรงสมหวังทั้งงานเงินและความรัก หลังจากที่ดาวย้ายแล้วต้องบอกเลยดวงชะตาของคุณในช่วงเวลานี้หลังจากที่ดาวย้ายแล้วส่งผลให้คนที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายอย่างที่บอกไปแล้วก็วันเกิดดังที่กล่าวไปนี้นะคะเสน่ห์ของคุณจะมาจะดูสวยหล่อกว่าปกติ ออร่าราศีจะจับนะส่งผลให้มีโอกาสในเรื่องของการงานอาจจะได้เจริญเติบโตก้าวหน้ามีคนเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูหรือทำธุรกิจก็มีคนรักใคร่อยากจะซื้อหาอยากจะทำธุรกิจด้วยนะแล้วส่งผลให้การงานดีทำให้การเงินดีตามไปด้วยหรือมีคนอยากจะเปย์อยากจะอุดหนุนนะอยากจะช่วยเหลือนะคะ หรืออยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูนะหรือถ้ามีความรักก็จะได้เจอสายเปย์นะคะมีโอกาสสมหวังในความรักด้วยเพราะช่วงนี้เสน่ห์มาออร่าเกิดราศีจับนะทำให้มีเสน่ห์ดึงดูดตรึงตราใจเหลือเกินตราตรึงใจเหลือเกินในช่วงเวลานี้นะถ้าโสดก็จะมีคนมาปิ๊งเยอะเป็นพิเศษถ้าสถานะไม่ชัดเจนคนที่ไม่ชัดเจนอาจจะเริ่มหึงหวงหรือแสดงอาการ take action อะไรบางอย่างเพราะช่วงนี้เสน่ห์คุณจะฮอตมากน่าจะมีคนมาชอบมากกว่า1คนนะหรือถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วคู่ก็อาจจะหึงหวงมากเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้เพราะเสน่ห์แรงเหลือเกินนะคนดีนะมีคนมาให้ความสนใจหรือมีคนอยากจะเข้ามาทำความรู้จักค่อนข้างมากทำให้อาจจะหึงหวงมากเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ